สวัสดีค่ะ มาต่อกันใน episode ที่ สิบสี่ ของซีรีส์ Doctor Romantic Teacher Kim นะคะ มาไม่ให้เสียเวลาเลยนะคะ ใน episode ที่ สิบสี่ เนี่ย หลังจากที่หมอดงจูล้มลงแล้วก็หมอซอจองเนี่ยขอเข้าไปในห้อง อี อาร์ นะคะ เธอก็เข้ามาดูเคสของหมอดงจูค่ะ ปรากฏว่าหมอดงจูเนี่ยไข้สูงมากเลยนะคะ หมอซอจองก็เลยเดินเข้ามาสายตาเนี่ยเป็นห่วงมากเลยนะ เธอตรวจตรวจดูแล้วก็พบว่าอาการไม่ได้หนักอะไรนะคะ ก็เลยสั่งให้นางพยาบาลเนี่ยให้แค่น้ำเกลือก็พอนะคะ นางพยาบาลก็ถามว่าแค่นี้เองเหรอ หมอซอจองก็บอกว่าแค่นี้แหละ หมอดงจูไม่ได้เป็นอะไรมาก แค่เป็นลมเป็นไข้แล้วก็ร่างกายขาดน้ำนะคะ พอเธอสั่งงานเสร็จเนี่ย เธอก็ไปดูคนไข้ที่เป็นไส้ติ่งต่อค่ะ พอหมอซอจองตรวจเสร็จนะคะ ก็โทรรายงานเคสกับหมอคิมค่ะ บอกว่าตอนนี้ผู้ป่วยที่อาการรุนแรงเนี่ย ยาน่าจะเอาไม่อยู่แล้ว ต้องรีบผ่าตัดด่วน หมอคิมก็มองหมอทรงเลยนะคะ แต่ว่าหมอทรงก็บอกว่าเขาจะไม่ผ่าตัดให้เด็ดขาด ถ้าไม่มีชุดป้องกันมาให้เขาอะในขณะนั้นผู้จัดการจางก็วิ่งหน้าตั้งมานะคะ บอกว่าเดี๋ยวชุดเนี่ยจะมาถึงภายในครึ่งชั่วโมง หมอคิมก็เลยบอกให้หมอทรงเนี่ยไปเตรียมตัวได้เลยค่ะ หมอทรงก็ไม่พอใจนะคะ ภาพตัดมาที่หมอคิมเนี่ยมาเดินราววอร์ดค่ะ เขาเจอเข้ากับหมออินบอมเดินออกมาจากห้องของท่านประธานชิน หมอคิมก็ถามหมออินบอมว่าหมออินบอมเป็นคนบอกหมอซอจองหรือเปล่าว่าหมอดงจูหมดสติไปน่ะ เพราะตัวเขาเองเนี่ยเขาไม่ได้แจ้งเจ้าหน้าที่ชั้นสองนี้สักคนเลยนะ เขาเลยสงสัยว่าหมอซอจองเนี่ยรู้ได้ยังไง ซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นหมออินบอมนั่นแหละที่เป็นคนบอกหมอซอจองนะคะ แต่เขาก็ทำเป็นไม่รู้เรื่องนะคะ เขาบอกว่าที่เขามาที่นี่ได้ก็เพราะว่าหมอซอจองเนี่ยเรียกเขามานะคะ หมอคิมก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะ แต่จริงๆก็ดูไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เดินออกมาค่ะ เขาเดินมาหาท่านประธานชินนะคะ แล้วก็รายงานสถานการณ์ว่าตอนนี้ข้างล่างเนี่ยกำลังมีการคาดคะเนว่ามีผู้ป่วยโรคเมอร์สอยู่ เดี๋ยวจะต้องรอผลตรวจของท่านออกภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ ถ้าไม่ได้เป็นอะไรมากก็จะ refer ท่านไปที่โรงพยาบาลอื่น ท่านก็บอกโอเคนะคะ ไม่ได้ตื่นตกใจอะไร หมอคิมก็เลยถามว่านี่ท่านไม่ตกใจเลยเหรอ โรคเมอร์สเลยนะ มันไม่ใช่โรคที่ศัลยแพทย์จะรับมือได้ ท่านประธานชินก็บอกว่าถ้าเขาจะตายอ่ะเขาก็คงตายไปแล้วตั้งแต่เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน ไม่รอดมาจนถึงทุกวันนี้หรอก หมอคิมก็หลังตรงนะคะ เหมือนแบบเอ๊ะอะไรสักอย่าง มีอะไรเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนหรือเปล่านะ แล้วภาพก็ตัดมาในห้อง อี อาร์ ค่ะ ในขณะที่หมอหมอกำลังวุ่นวายแล้วก็นางพยาบาลก็ดูแลคนไข้อยู่นะคะ ตัวผู้ชายที่เป็นแฟนของผู้หญิงที่เป็นไส้ติ่งเนี่ย ก็ตั้งใจจะแอบแหกห้อง อี อาร์ ออกไปนะคะ แต่ว่าก็ดีที่พยาบาลพักเข้ามาห้ามไว้ได้ทันนะคะ ส่วนข้างนอกเนี่ยก็มีแม่ที่อยากจะเข้าไปหาลูกของเธอนะคะ ที่เป็นเคสเด็กหัวแตกมาเนาะ หมอซอจองก็เข้ามาช่วยควบคุมสถานการณ์นะคะ บอกว่าตอนนี้มันยังไม่มีอะไรร้ายแรงเลยนะ เรายังไม่สามารถสรุปได้ว่าผู้ป่วยรายนี้เนี่ยเป็นโรคเมอร์จริงๆหรือเปล่าด้วยซ้ำ ถ้าคุณเปิดห้องออกไปมีแต่จะทำให้เรื่องมันแย่ลงไปอีกนะ ผู้ชายคนนั้นก็ร้องไห้เพราะความกลัวเลยค่ะ ภาพตัดมานอก อี อาร์ นะคะ ตอนนี้ก็ชุดป้องกันมาแล้วนะ เหล่าหมอหมอก็เข็นผู้ป่วยออกมานอกห้อง อี อาร์ ค่ะ หมอคิมก็ยกนิ้วให้หมอซอจองแล้วก็นางพยาบาลทุกคนเป็นในว่าทำได้ดีมาก แล้วก็เดินเข้าห้องผ่าตัดไปค่ะ ในห้องผ่าตัดเนี่ยหมอคิมก็มาเป็นลูกมือให้หมอทรงนะคะ แต่หมอทรงเนี่ยเหมือนคนผ่าตัดไม่เป็นเลยนะ หมอคิมเนี่ยจำเป็นที่จะต้องบอกทุกกระบวนการเลย ตลกมากเลยนะคะตรงนี้ภาพตัดมาในห้อง อี อาร์ ค่ะ พี่พยาบาลโอก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่สาธารณสุขมาแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะลำเลียงทุกคนเนี่ยกลับบ้านเพื่อไปกักตัวต่อที่บ้านนะ ทุกคนจะต้องอยู่ในบ้านจนกว่าจะได้รับการ confirm ว่าใช่หรือว่าไม่ใช่โรคเมอร์หรือเปล่านะคะ โดยรถเนี่ยมันจะมีอยู่แค่คันเดียวเท่านั้น ก็จะค่อยๆลำเลียงผู้ป่วยแล้วก็ญาติออกไปทีละชุดค่ะ ในขณะนั้นหมอดงจูก็ตื่นแล้วนะคะ เขารู้ว่าหมอซอจองเนี่ยจับมือวัดไข้เขาตลอดเวลาค่ะ แต่เขาก็แกล้งทำเป็นหลับต่อนะคะภาพตัดมาเหมือนเป็นเช้าวันต่อมานะคะ เจ้าหน้าที่จางก็รีบวิ่งเอาผลมารายงานหมอคิมบอกว่าผู้ป่วยรายนั้นน่ะไม่ได้เป็นโรคเมอร์สนะคะ หมอคิมเอาผลมาดูก็สงสัยนะว่าถ้าไม่ใช่โรคเมอร์แล้วเป็นอะไรกัน เขารีบวิ่งมาที่ อี อาร์ เพื่อมาขอดูผลตรวจเลือดค่ะ แล้วก็บอกกับเจ้าหน้าที่ทุกคนนะคะ บอกว่าผู้ป่วยรายนั้นเนี่ยได้รับการผลตรวจรอบแรกออกมาเป็นลบ แต่เขาก็ยังสงสัยเพราะว่าค่าเม็ดเลือดขาวมันสูงผิดปกตินะคะ หมอซอจองก็เลยรีบเข้ามาซักประวัติคนไข้อีกรอบค่ะ ถามว่าเคยกินปลาดิบมาในช่วง สองสาม เดือนไหม พ่อกับแม่ก็บอกว่าไม่กินนะคะ แต่ว่ามีญาติที่ซื้อปูดองมาให้เมื่อสองเดือนก่อน หมอซอจองก็เลยวินิจฉัยว่าน่าจะเป็นโรคพยาธิใบไม้ในปอดนะคะ เพราะว่าค่าเม็ดเลือดขาวเนี่ยมันสูงนั่นเองค่ะแล้วภาพก็ตัดมาที่หมอดงจู ตอนนี้สีหน้าเขาดูดีขึ้นมากๆเลยนะคะ พอเขาตื่นมาแล้วเนี่ยก็พบว่าหมอซอจองมาเฝ้าไข้เขาค่ะ หมอซอจองก็ตื่นมาพร้อมๆกันถามว่าโอเคแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเธอจะไปเอาอาหารเช้ามาให้ หมอดงจูก็ถามหมอซอจองว่าหมอซอจองเนี่ยคอยเฝ้าไข้จับมือเขาไว้ตลอดเลยหรือเปล่า หมอซอจองก็ยอมรับค่ะ หมอดงจูก็เลยเข้าไปกอดขอบคุณหมอซอจองนะคะ บอกว่าเออผมเวียนหัวรุ่นพี่ ผมขอเอนสักพักนะ หมอซอจองก็ไม่ได้ว่าอะไรค่ะ นี่ยอมรับหัวใจตัวเองแล้วนะคะ ภาพตัดมาในห้องของผอ.โยค่ะ มีผู้หญิงคนนึงปรากฏตัวขึ้น เธอคือผู้หญิงเร่ร่อนนั่นเองค่ะ ชื่อว่าอูยอนวานะคะ ตอนนี้เธอได้รับบรรจุเป็นหมอที่โรงพยาบาลทนดำแล้วค่ะ พี่พยาบาลโอก็เลยถามว่าแล้วทำไมถึงถูกหามาในสภาพขอทานแบบนั้นล่ะ เธอก็เลยบอกว่าเธอหนีออกมาจากโรงเรียนแพทย์นะคะ ในขณะที่เรียนอยู่ แล้วก็ไม่คิดจะกลับไปเป็นหมอแล้ว เพราะว่าการเป็นหมอเนี่ยมันเหนื่อยมากเลย จนกระทั่งเธอได้มาที่โรงพยาบาลแห่งนี้ แล้วก็รู้สึกว่าคนของโรงพยาบาลที่เนี่ยตั้งใจรักษาคนไข้มากๆ มันก็เลย inspire เธอให้เธออยากกลับมาเป็นหมออีกครั้งหนึ่งค่ะ ทุกคนก็พยักหน้าเข้าใจนะคะ หมอคิมก็เลยถามว่านี่เรียนหมอสาขาไหนมา เธอก็บอกว่าเธอเรียน จี เอส นะคะ เป็น General Surgery นะคะ หมอคิมก็เลยบอกให้เธอเนี่ยไปแนะนำตัวกับหมอที่ห้องพักแพทย์ค่ะ พอเธอเดินมาที่ห้องพักแพทย์นะคะ ก็มาแนะนำตัวกับหมอรุ่นพี่ทุกคนค่ะ ในขณะนั้นหมอดงจูก็เดินเข้ามานะคะ ตาของเธอก็เปล่งประกายเลยค่ะ สายตานี่ชื่นชอบหมอดงจูมากเลยนะ ในขณะนั้นพี่พยาบาลพักก็บอกว่ามีอุบัติเหตุมาค่ะ กำลังจะมาถึงในอีกสามนาที หมอทุกคนก็เลยรีบวิ่งไปที่ห้อง อี อาร์ ค่ะ ภาพตัดมาที่ อี อาร์ นะคะ หมอซอจองก็เข้ามาดูเคสของคนขับนะคะ ส่วนหมอดงจูเนี่ยก็มาดูเคสของผู้หญิงที่นั่งข้างคนขับค่ะ ในขณะนั้นก็มีผู้ชายคนนึงหายใจหอบเดินเข้ามาในห้อง แล้วก็ล้มลงในห้องฉุกเฉินนะคะ หมออินบอมก็รีบเข้ามาช่วยดู พอเปิดเสื้อดูแล้วเนี่ยก็พบว่าบนอกของเขาใส่เครื่องกระตุ้นหัวใจ เขาเลยบอกว่าให้ไปตามหมอคิมมานะคะ ส่วนตัวเขาเนี่ยจะใส่ทิวพลางๆไปก่อน ในขณะนั้นหมอคิมก็เดินเข้ามาแล้วก็สั่งการต่างๆนะคะ หมอซอจองก็เข้ามาช่วยดูด้วยค่ะ พอเธอตรวจตรวจดูแล้วก็บอกว่าคนไข้อาการวิกฤตมากเลยนะเนี่ยจะต้องผ่าตัดด่วน หมอคิมก็เลยถามว่าหมออินบอมเคยผ่าตัดเอ็กโมมาก่อนไหม หมออินบอมก็บอกว่าเคยครับ หมอคิมก็เลยสั่งให้หมออินบอมเนี่ยนำการผ่าตัดครั้งนี้นะคะ แล้วก็ให้หมอซอจองเนี่ยไปเป็นผู้ช่วยค่ะ หมออินบอมก็น่าตกใจนะคะ เคยผ่าตัดจริงไหมเนี่ย ตอนนั้นก็โกหกทีนึงแล้วนะคะ ว่าเคยผ่าตัด ว่าแต่เรื่องพวกนี้มันโกหกกันได้ด้วยเหรอ น่าจะโกหกไม่ได้นะคะ ทุกอย่างมันน่าจะมี medical record เนาะภาพตัดมาในห้อง อี อาร์ ค่ะ หมอคิมก็เข้ามาคุมการผ่าตัดด้วยนะคะ หมออินบอมก็ค่อยๆผ่าตัดไปเรื่อยๆนะคะ ในขณะที่หมอคิมเนี่ยก็มองแบบ <laughs> มองกดดันมากเหมือนรู้นะคะ ว่าหมออินบอมโกหก จนกระทั่งมาถึงขั้นที่เขาจำเป็นที่จะต้องสอดท่อนะคะ เขาก็ขอท่อกลวงกับนางพยาบาลนะคะ หมอคิมก็ยื่นให้นะ เขาถามว่าแน่ใจใช่ไหม หมออินบอมก็บอกว่าครับ แน่ใจครับ หมอซอจองก็เห็นว่าสถานการณ์แย่แล้วนะคะ ก็เลยบอกว่าหมออินบอมน่าจะสับสนนะหมอคิม จริงๆแล้วมันจะต้องใส่สายให้น้ำเกลือเส้นสีแดงไม่ใช่ใส่ท่อกลวง หมออินบอมก็เลยได้สติแล้วก็บอกขอโทษนะคะ หมอคิมก็เลยสั่งให้หมออินบอมเนี่ยหยุดการผ่าตัดแล้วก็ตามเขาออกไปค่ะ ส่วนการผ่าตัดเนี่ยก็ให้หมอซอจองมานำการผ่าตัดแทนค่ะ ภาพตัดมาในห้องของหมอคิมนะคะ เขาก็ซักเลยนะคะว่าเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น หมออินบอมก็บอกว่าเขาพยายามจะใช้เทคนิคเซลดิงเกอร์ ถึงแม้ว่ามันจะเสี่ยงมากกว่า แต่ว่าก็ให้ผลระยะยาวที่ดีกว่านั่นเองค่ะ หมอคิมก็เลยจับมือหมออินบอมขึ้นมาแล้วเขาก็บอกว่าเขาจับโป๊ะหมออินบอมได้ตั้งแต่เห็นมือของหมออินบอมแล้ว เพราะว่าการเคลื่อนไหวของศัลยแพทย์น่ะมันโกหกกันไม่ได้หรอกนะ หมอคิมถามว่าโกหกเขาทำไมว่าเคยผ่าตัดทำไปเพื่ออะไรเนี่ย แต่ว่าหมออินบอมก็นิ่งไม่ได้ตอบนะคะ หมอคิมก็เลยบอกว่าถ้ายังทำตัวแบบนี้จะเหมือนคนไร้ค่านะ โหแรงอะ สงสารหมออินบอมเลยนะคะ ภาพตัดมาที่ประธานโดค่ะ เขามาต้อนรับผู้หญิงคนนึง เธอถามหาประธานคาสิโนค่ะ ประธานโดก็เลยบอกว่าท่านประธานชินเนี่ยไม่ได้อยู่ที่โรงพยาบาลกอแดหรอก แต่ว่าอยู่ที่โรงพยาบาลเล็กๆที่ชื่อว่าโรงพยาบาลทนดำ ทั้งสองคนมานั่งคุยกันนะคะ เธอคนนี้ก็เลยถามว่าแล้วหมอคนไหนที่เป็นคนผ่าตัดให้พ่อของเธอ อ๋อ คนนี้ก็คือลูกสาวของท่านประธานนั่นเองค่ะ ท่านประธานโดก็บอกว่าหมอภูยงจูเป็นคนผ่าตัดให้ท่านประธานชิน เธอก็ตาโตเลยค่ะ แล้วภาพก็ตัดมาที่หมอคิมเนี่ยมาตรวจท่านประธานคาสิโนนะคะ บอกว่าตอนนี้หัวใจเทียมของท่านประธานมีปัญหาแล้วนะคะ จากตอนแรกที่เขาตั้งใจจะเปลี่ยนแค่แบตเตอรี่หัวใจเทียมเนี่ยกลายเป็นผ่าตัดหัวใจเทียมทั้งดวงแทนค่ะ ท่านประธานก็ถามว่าแล้วมันเสี่ยงมากไหม หมอคิมก็บอกว่าเสี่ยงเสี่ยงมากๆเลย แล้วก็ถามด้วยว่าทำไมท่านประธานถึงมั่นใจในตัวเขาขนาดนั้น ท่านประธานก็บอกว่าก็เพราะหมอคิมเนี่ยเป็นคนที่พยายามอย่างมากเลยที่จะต่อชีวิตคนอื่น โดยไม่สนใจเรื่องชื่อเสียงหรือว่าเงินทองเลย เขาเลยนับถือหมอคิมในจุดนี้มากๆนะคะ ถึงแม้ว่าการผ่าตัดครั้งนี้เขาจะตายอ่ะเขาก็ไม่เสียดายชีวิตแน่ๆ หมอคิมก็ลำบากใจเลยค่ะ เขาบอกว่าโอเคเดี๋ยวจะลงตารางผ่าตัดให้ในอีกเก้าวันค่ะแล้วภาพก็ตัดมาที่หมอคิมเนี่ยเรียกบรรดาหมอๆมานั่งประชุมนะคะ เขาเป็นคนให้หมอดงจูเนี่ยเป็นคนรับผิดชอบในส่วนของแบตเตอรี่นะคะ ที่อยู่บริเวณท้องนะคะ แล้วก็ให้หมอซอจองเนี่ยเป็นหมอผู้ช่วยมือหนึ่งของเขา ส่วนหมออินบอมเนี่ยก็ให้ไปเป็นผู้ช่วยหมอดงจูค่ะ แล้วเดี๋ยวเขาจะนัดซ้อมการผ่าตัดทั้งหมดสามครั้งนะคะ แล้วภาพก็ตัดมาที่หมอหมอเนี่ยมาช่วยกันประชุมแล้วก็วางแผนการผ่าตัดค่ะ ทุกอย่างเนี่ยต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน เจ็ด ชั่วโมงนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วการผ่าตัดเนี่ยมันกินระยะเวลาถึง เก้าถึงสิบ ชั่วโมงเลย หมอทุกคนก็เลยจำเป็นที่จะต้องมานั่งระดมสมองกันนะคะ ว่ามันเร่งตรงส่วนไหนได้บ้างนะคะ แล้วภาพก็ตัดมาที่หมออินบอมเนี่ยโทรรายงานเคสกับพ่อของตัวเองค่ะ พอเขารายงานเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็นึกถึงเสียงของหมอคิมนะคะ ที่สอนเขาว่าอย่าทำตัวเป็นของไร้ค่าเลย เขาก็เศร้าเลยค่ะ แล้วภาพก็ตัดมาที่ห้องพักแพทย์นะคะ ตอนนี้หมอซอจองก็ลงเวรแล้ว แล้วก็กำลังจะกลับไปพักนะคะ ในขณะนั้นผู้จัดการจางก็เดินเข้ามาพร้อมกล่องพัสดุค่ะ ข้างในเนี่ยเป็นจี้น่ารักน่ารักอันนึงนะที่หมอดงจูเนี่ยซื้อให้เป็นของขวัญวันคริสต์มาส เธอหันไปมองหมอดงจู หมอดงจูก็เนียนๆไม่รู้ไม่ชี้นะคะ แต่เธอก็มั่นใจว่าเนี่ยเป็นของที่มาจากหมอดงจูแน่นอน เธอก็เลยให้หมอดงจูเนี่ยไปคุยกับเธอข้างนอกนะคะ พอทั้งคู่มาคุยกันเนี่ยหมอซอจองก็เอาสร้อยเนี่ยคืนหมอดงจูไปนะคะ หมอดงจูก็เลยถามว่าทำไมหรอครับ ไม่ชอบหรอครับ แต่ว่าเธอก็ไม่ตอบนะคะ แล้วก็จะเดินหนี หมอดงจูก็เลยรั้งหมอซอจองไว้ แล้วถามว่าผมไม่ดีพอสำหรับรุ่นพี่หรอครับ ทำไมถึงคอยแต่จะปฏิเสธผมอยู่เรื่อยเลย หมอซอจองก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วเธอก็ชอบหมอดงจูนะ แต่ว่ายิ่งรู้สึกว่าตัวเองยิ่งชอบหมอดงจูเท่าไหร่อ่ะ มันก็ยิ่งนึกถึงอุบัติเหตุเมื่อห้าปีก่อนอยู่เสมอเลย เธอยัง move on จากเหตุการณ์ที่หมอมุนตายไม่ได้นะคะ หมอดงจูก็น้ำตาไหลแล้วนะคะ เขาบอกว่าโอเค แค่รู้ว่ารุ่นพี่ชอบผมอ่ะ ผมก็พอใจแล้วครับ เขาขอให้หมอซอจองเนี่ยสวมสร้อยของเขาไว้ได้ไหม หมอซอจองก็เลยยอมค่ะ แล้วทั้งคู่ก็จูบกันค่ะ เอ้า หมอซอจองในบอก move on ไม่ได้ไง <laughs> แล้วภาพก็ตัดมาที่ลูกสาวของท่านประธานชินมาถึงโรงพยาบาลทนดำค่ะ เธอดูสภาพโรงพยาบาลแล้วก็รู้สึกเวทนานะคะ ในขณะที่หมอคิมเนี่ยก็มานั่งดูผลเอ็กซเรย์แล้วก็ผลต่างๆของท่านประธานชิน เขาก็น่าเครียดเลยค่ะ แล้วเรื่องก็จบใน episode ที่ สิบสี่ ของซีรีส์ Doctor Romantic Teacher Kim นะคะ โอ้โห หมอคิมน่าเครียดอย่างนี้แสดงว่าการผ่าตัดครั้งนี้เรื่องใหญ่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะ นี่ว่าซีนผ่าตัดจะต้องเป็นซีนยิ่งใหญ่มากๆแน่เลย มาดูกันว่าหมอคิมเนี่ยจะผ่าตัดให้ท่านประธานได้สำเร็จหรือเปล่านะคะ คลิปนี้จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังมาจนถึงตอนนี้ด้วยนะคะ Jida Channel มีระบบสมัครสมาชิกด้วย สามารถกดมาที่หน้า Channel แล้วก็กด Join เพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆมากมายได้เลย หรือสามารถพิมพ์คอมเมนต์ก็ได้นะคะ เดี๋ยวแพนจะส่งลิงก์การสมัครสมาชิกให้ค่ะ เริ่มต้นเพียงแค่ ห้าสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ ก็จะได้รับชมคอนเทนต์ก่อนใครเพื่อนเลย แล้วก็สามารถยกเลิกได้เสมอเลยนะคะ แต่ว่าก็อยู่ด้วยกันเป็นนานๆนะ คลิปนี้จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังมาจนถึงตอนนี้ด้วยนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน episode ที่ สิบห้า ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ありがとうございます。